ณ บ้านเลขที่ 1 ซอยนนทบุรี 52 ครับ ดร.สุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับ พร้อมด้วยแพทย์หญิงสุวรรณาชัยชุมศักดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการครับร่วมพิธีบวงสรวงกี่ทอผ้าอัตลักษณ์ลายผ้าประจำจังหวัดสำหรับทอผ้าอัตลักษณ์ลายผ้าประจำจังหวัดนะครับเพื่อเป็นการสืบสานงานศิลป์วัฒนธรรมของชาติ อนุรักษ์ฟื้นฟู ผ้าทอชนิดต่างๆ ทั้งผ้าฝ้ายและก็ผ้าไหมนะครับ ตลอดจนส่งเสริมการผลิตการแปรรูปทำให้ประชาชนและชุมชนมีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมวัฒนธรรมที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะการพัฒนาผ้าไทย การออกแบบลวดลายและแฟชั่น เพื่อยกระดับผ้าไทยสู่สากล ส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างเศรษฐกิจฐานราก สร้างงานสร้างรายได้แก่ชุมชนครับ ซึ่งถือว่าจะเป็นการอนุรักษ์ผ้าไทย และเป็นการเผยแพร่ไปสู่ระดับนานาชาติ รวมถึงเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้กับประชาชนในท้องถิ่นอีกด้วยนะครับ